สังเกตมวลน้ำเลยนะคะ จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแคทมี่ channel นะคะ คือเก่าคือเดิมวันนี้เป็นวันหยุดเฮ้านะคะ พี่น้องค่ะ วันหยุดนะคะ เมื่อคืนนี้หลังจากเหน็ดเหนื่อยจาก การไล่สดเขาก็ตื่นมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำๆนะคะ เราก็มาที่ริมชีมาที่เขื่อน ยโสธรเขื่อนพนมไพรนะคะถ้าจะมาหาซื้อปลาเนื้ออ่อนคิดว่า จะมาหาซื้อปลาเนื้ออ่อนปลานางปลาเสี่ยมไปพออยากกินหนึ่งปลาตำเกียวเบะเบะ ขอสิไปมาหาปลาเนื้ออ่อนให้อีแม่หนึ่งมื้อเสาร์ใส่บาตรน้ำแต่ว่าบรูจะมีบอนะคะ แต่ตอนนี้คือ บอกเลยว่า ฝนมาเร็ว ฝนมาเร็วน้ำมาเร็วมาก ปีนี้จังไรกระท่วมแน่นอนพี่น้องนะคะ กะในเรื่องของการ ตอบโต้ภัยพิบัติ กะเดี๋ยวก็จะได้หารือกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะ ต้องซื้อเรืออีกลำหนึ่งแล้วก็ซื้อเสื้อชูชีพเพื่อออกปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเขตต่างๆนะคะทั่วประเทศไทย แต่ว่าปีนี้ขอยคิดว่าจะได้กระท่วมพี่น้องเพราะว่าน้ำมาเร็วแล้วก็แห้ง ตอนนี้ขนาดยังไม่เข้าหน้าฝนเต็มที่เลย ตอนนี้เขื่อนพนมไพรขึ้นธงเหลืองแล้วนะคะ ขึ้นธงเหลืองหมายความว่าเตือนแล้ว นะคะ ตอนนี้กำลังระบายน้ำกันแต่สวดๆเลยเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ ชาวประมงกะเฮฮาปาร์ตี้หาปลาปลาติ่นดงๆอยู่พี่น้องนะคะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า บรรยากาศเปรียบเสมือนกับแบบว่า อากาศดีมาก อากาศดีจริง ๆนะคะ เขาพาเบิ่งเขาปล่อยน้ำแบบเปิดประตูระบายน้ำทั้ง8บานแล้วนะคะ คือขึ้นธงเหลืองแล้ว น้ำมาเร็วและแรงมาก ตอนนี้เพิ่งต้นเดือน เพิ่งต้นเดือนมิถุนายนเองนะคะ มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง สังเกตมวลน้ำเลยนะคะ อันนี้เขาก็สอนหากุ้งพี่น้อง นี่นะคะ เราเจอแบบขุมทรัพย์มากพี่น้องค่ะ เราต้องการปลาที่อยากได้แล้วนะคะ นี่เขาเอื้อนปลาหนู ปลาหนูโลละ200นะคะ คือราคาส่งนะคะ อันนี้ปลายังก่อปลานาง
อันไหน
โลละ400นะคะ
ปลาขาวหน่อยบ่
ว่าครับตัวนี้ครับ
ปลาหนูบ่โลละ200จ้ะ
โลละ200พี่
เนี่ยไปต้มก็ได้
เอาโลเครื่องเอ่ย
เอานี่ป่ะค่ะ
เนียน อันนู้นจะเอาเป็นหนึ่งเอาตัวใหญ่เติบ
เอาไปยัง
ใหม่ๆเลยบ่นี่
แม่นจ้ะก็เลือกออกมา
หมานอยู่ด้วยเนาะ แค่นี้
เอาโลนึงหรือโลครึ่งคะ
โลเครื่องค่ะ
เอาโลละ62โลครับกับปลาหนูบ่ครับแล้วว่า
จ้ะ
โลนึงครับ
โอเคจ้ะ
อันนี้คือหาใหม่ๆแล้วนะพะงาบพะงาบแบบนะพี่น้องค่ะ ตอดน้ำมาติ เงียง มีปลากดด้วยนะ
เอาอยู่ป่ะค่ะ
บอจ้ะ
โลครึ่งได้หลายเติบมันเบาค่ะ
ใครอยากทานสดๆนะคะ ก็มาได้ที่เขื่อนพนมไพรเขื่อน ยโสธรนะคะ โลละ
300
เป็น300 บาทนะคะ มีเงินสดบ่ เลิศมีเงินสด นะคะ อันนี้ก็เขาเอื้อนปลาอะไรไงอันนี้ก็นึ่งแซ่บ
ปลาปึงค่ะ
ปลาปึง
โลละ100
หมก ก็แถมอีโตบ่แม่
ตื้มให้อยู่ค่ะเมื่อกี้
โอ้ ย นี่นะคะพนมไพรอยู่ฝั่งนู่นยโสธรอยู่ฝั่งนี้นะคะ เป็นชีวิตชนบทบ้านๆแต่ว่ามีความสุขกินอายแบบยังดังไฟเนี่ยคุณแม่แล้วกำลังดังไฟเห็นยังบุ ดังไฟเห็นปิ่งปลาให้ได้พวกพี่น้องอยู่แค่ปลา เรากำลังจะกลับนะคะ เรากำลังข้ามแม่น้ำชี ได้ปลาตามความสมประสงค์แล้ว เราได้มาโลครึ่ง1โลครึ่งคือ300 บาทนะคะ โลละ200คือนี่คือราคาส่งแล้ว พอซื้ออยู่หน้า หม่องเพิ่นหาเลย สวัสดีค่ะป้าป้าน้านาค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปานานา
ยกมือขึ้นด้วยสิลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องโตแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องเป็นเอลซ่าใช่ไหมคะ
ใช่
เด็กหญิงเอลซ่า น้องเพิ่งมาจากโรงเรียน วันนี้คุณยายกับคุณแม่ไปรับช้า น้องแต่น้องก็ไม่ร้องไห้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าวันนี้หนูใส่ชุดที่ป้าซื้อให้ด้วย
ชุดอะไรวะ
ชุดเอลซ่าไง
เหรอ
ใช่ไม่ได้ทำหายนะ
เออ เหรอ วันนี้คุณยายกับคุณแม่ไปรับช้า นักเรียน1,000 คนเหลืออยู่4 คน <laughs> ใช่ไหมลูก โอ้ย เขากลับเบิดบ้านเบิดพี่น้องเรียนนักเรียนเป็นพันพันโรงเรียนนั่งนักเรียน1,200 คนเหลืออยู่4 คน <laughs> ถ้าพ่อแม่มารับ นั่งตรวจปวดอยู่แม่มันตื่นนอนเว้นหรือบ่ตื่นยายก็นอนเว้นหรือบ่ตื่น นอนเพลินใช่ไหมคุณยายนะคะ แต่น้องก็ไม่ร้องไห้ใช่ไหมลูก น้องไม่ร้องไห้เลยใช่ไหมคะ น้องเก่งที่สุดในชีวิต น้องกินอย่างนะ
ยูโบ
มิโป้วันนี้เราจะไหว้พระกันใช่ไหมคะ โอเค วันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ ตั้งบายศรีของไหว้ของ นี่พี่น้อง ผลหมากรากไม้ กำยอกกำย่านนะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ผู้เป็นใหญ่ในโลก จีจตุโลกบาลทั้งสี่นั่นแหละ นี่ก็เป็นบริเวณลานธรรมของแคทมี่นะคะ เอาเธอจะไปไหนอ่ะ นี่เป็นขันครูของหนูนะคะ น้องกินอะไร
ไม่ได้หมดฝอย
หมูฝอยของใคร
ของป้า
อ๋อน้องแซ่บไหม ซิมมึงดู กรอบมากเลยใช่ไหม มันเยี่ยมยอด มันเลิศที่สุด
ในโลก
ในโลกเลยน้องน้องมากหลาย มันแซ่บมาก ลำยองก็อยากกินกับน้องเว้ยลำยองก็อยากกินกับน้องหมูฝอยแบรนด์ของใครอะ แบรนด์ของป้าแคทเขา
ป้านี่
ยัมมี่ยัมมี่ใช่ไหมคะ น้องไม่เผ็ดเลยน้องอร่อยน้องแซ่บเนาะเดี๋ยวจะไปเอาข้าวเหนียวมากินกับนะคะ มันแซ่บหลาย บอกป้าป้าแล้วนะอุดหนุนป้าแคทด้วยนะคะ
ใช่หิวเขาเรื่องแสง
กระปุกละ119 บาทนะคะ หมูฝอยอบกรอบพี่น้องค่ะร้านเขากินดีดี ขอตาเอาขับข้าวมาให้เราแล้วเราจะกินข้าวกันนะ ใช่ไหมหรือตาเอาแนวมาล้าง <laughs>